ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม FC คนคอหวยทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมา สรุปสูตรหวยเด่นล่างไม่ต้องกลับสูตรนี้เป็นสูตรน้องใหม่นะครับที่ยังไม่ได้นำมาออกอากาศนะครับเพิ่งนำมา ออกอากาศเป็นครั้งแรกและงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปรับชมทางช่องของเราก็มีคำเตือนนิดหนึ่งนะครับวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางที่นำมาแบ่งปัน ไม่สนับสนุน การพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมสูตรนี้ก็ผมขอย้อนไปดูอีก หนึ่งงวด นะครับคือจะไม่ย้อนเยอะเอาของงวด ที่ออก14เลขล่าง14นะครับเอา14บวก กันคือเอา1บวก4ก็ได้5 6 7 8ชนเลขเด่นนะครับ เลขเด่นของเราคือ7 9 5 8 3 4เลขจับชุด นี่คือชุดที่1นะครับก็ได้4 6 4 9 4 0 4 5ถือว่าผ่านนะครับ ส่วนชุดที่2ก็ ติดที่4 5นี่คือ ของงวดที่ออก45นะครับที่ผ่านมาสำหรับ งวดต่อไปเป็นงวดของ วันที่16มิถุนายน2564งวด ที่จะถึงนี้เราก็นำเลขล่างมาบวกกันคือ4บวก5ได้9012ชนเลขเด่นนะครับ ชนเลขเด่นคือมีเลข6 9 0 5 4สำหรับจับคู่ชุด เลขวัดใจนะครับจับคู่ชุดเลขวัดใจ ก็ได้16 19 10 15และ14อันนี้เป็นชุดที่1นะครับ ต่อไปก็ขอ เสนอชุดที่2ให้ท่านผู้ชม ได้ตัดสินใจเลือกเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ทั้งหมด มี9ชุด คู่ชุดที่จับ มี16 19 14 36 39 34 56 59 54ฉะนั้นแล้ว ถ้าแฟนคลับ FC คนขอหวย ท่านไหนชื่นชอบตัวไหนก็คัดเอาไปซื้อได้นะครับ ก็ ขอให้พิจารณญาณในการรับชมก่อนที่จะตัดสินใจ นำสูตรนี้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้แฟนคลับ FC ทุกคน พิจารณญาณ ในการรับชมกันดีๆก่อนนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณ ผู้ที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคน ถูกหวยรวยเบอร์ถูก สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายกันเยอะๆก็ขอให้มีแต่ความสุข เฮฮาเฮฮาเฮงเฮงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ